กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่หนูคายประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566ค่ะงวดก่อนคุณแม่ ก็ไปขอเนาะค่ะเนาะขอที่แม่นางขาวค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม06งวดนี้คุณแม่ก็ไปขอมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ขอมาแล้วก็ฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชม กระทงค่ะท่านผู้ชมมีคนเฮ็ดกระทงมาให้คุณแม่ สวยงามค่ะท่านผู้ชมก็ไปฟังกับคุณแม่เนาะค่ะเนาะจะได้เลขดีเลขตัวไหนค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่หนูไข่พร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณยายสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ายนะคะ
ค่ะ
หลังจาก
อันนี้มาเบิ่งนี่
คุณแม่นะคะ เป็น แม่ที่ว่าเคยพาไปขออยู่ต้นกอกได้0660เต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วที่ไปขอ เนาะแม่นบอก6006เนาะ
06เต็มเต็ม
06 อยู่ต้นกกอกจุดนาลังขาว
06 06 เต็มๆอยู่ ต้นกอก
งวดนี้ก็เลยพาไปอีกไปแล้ว
แมนไปแล้วล่ะพระเอิญไปแล้วนะคะ แม่กลับมาฝันนะคะ คุณแม่นี่ฝันโดนยังคะแม่
บ่ได้ปันบ่ได้ไปประกุงชวนพอมาบ้านกลับมาบ้านคือ
ค่ะ
ว่าสิเมื่อทอดเขานั้น ว่าถามมาที่ใหม่ให้เขามาเอาว่า
ค่ะแม่
ว่าให้ลูกมาส่ง
ค่ะ
ไปแม่ไปแม่เพิ่นไปละค่ะ
เออ ไปหยังก่อนคุณยาย
ไปเอาบุญ
ไปเอาบุญ ไปเอาบุญแล้วบัดนี้เป็นจังไดก็ครับผม
ชวนพอมาบ้าน
ไปเอาบุญอยู่บ้านอื่นบอกคุณยาย
อยู่บ้านประกุง
โอ้ยแบบว่ากรุงคนละบ้าน
บ้านปะกง
บ้านปะกุงคนละบาท
ครับผมคนละบ้านเนาะ
ค่ะ
บนอยู่ไปกวน
คนละหมู่บ้าน อันนี้เป็นบ้านนาถ้อย คุณยายไปเอาบุญอยู่บ้านปะกุง
ไปกลับเมื่อเถาะว่าให้เขามาส่งเจ้าที่ใหม่ว่าสั่นบอก
เพิ่นว่า
บอกพอ
ครับ ก็ได้พากันกลับมาสู่วันนี้
มาเมื่อเถาะให้เขาเอารถมาส่งใหม่ว่าบอกเลย
ครับ
ค่ะแม่
มันสิเลขของเก่า
โอ้ยเลขรถ73เลขรถเรา 73
อันนี้แม่ฝันบ่คะ ฝันเนาะค่ะเนาะ
พันคุณหวานเนี่ย
เลขรถกูเราไปส่งเราหันแม่
โอ้ฝัน ฝันคืนเมื่อวาน โอ
คือว่าได้ไปเอาบุญนะว่าได้ไปเย็บอีหยังก่อเพชรหยังก่อ
้
บอเมื่อคืนนี่พันเขานี้พันบักเบนมาให้เบิ่ง
อยู่บุญ โอ้โอ้เมื่อคืนนี่มันมา
มาเพิ่นมาเบิ่งขันหมาขันบักเบนงามงามเฮ็ดสีแจ้บ้านนี้
ครับ
ค่ะแม่
แล้วมันก็เบิ่งแล้ว ตอนนี้เป็นสีแจ้เด้อ เฮ็ดเป็นเลขสีก็บ่จักล่ะ
อ๋อยายฟันไปแปลให้เนาะยายแปลอีกที
เป็นเลข4ตัวเดียวบอกคุณยาย
ทางตัว
เป็นเลข4ตัวเดียวเอาจะไปใส่ไปเสื่อมใจกันครับเอาไปขออยู่ต้นกอบอกคุณยาย
แล้วแต่สิใส่เลยเนาะ
ก็คือคืนว่านนี่แม่ฝันว่าแม่ไปเอาบุญอยู่บ้านปะกง
ครับ
ปลากุง
แล้วก็
บ้านกุ้ง
บ้านปลากุง
ปะกุ้ง
ปลา
ปลากุง
นะคะ
กุงปลากุง
ปะกุง
ปลากุงบ้านปลากุงนะครับเนาะ
อืม
ปะกุ้งหน่อยนี่
บ้านกุ้งน้อย
ปะกุ้งหน่อยนี่
อืม
ค่ะ
อืม
มาแต่นี่ก็ให้เพิ่นมาส่งขี่กระบะมาส่งบ่คะแม่
บอกมาสิให้ลูกไปเอามา
โอ้ให้ลูกไปเอา
เอาพอมา
มอไซค์หรือรถยนต์ครับไปครับไป ไม่ใหญ่
จะบอกนั่งเลยบ้านเป็น ให้ลูกมาส่งใหม่เพราะว่า
อยากลงย่างกูจัก
ค่ะโอ้
อืม
ให้เอามาก่อนจะให้เขาไปส่งใหม่เพราะว่า
นั่น ค่ะคุณ
โอ้คุณยายเลยคิดว่าน่าจะเป็นเลขตัวที่ไปขออยู่ต้นกอกแม่นบ่ครับ
อ่าคุณยายได้กลับมาบ้านก่อนบ่ครับบ้านนี้ บ้านเลขที่ตัวใดครับคุณยาย
28
28
28
28
ที่28
บ้านเลขที่28
28/1
28
28/1เนาะเพราะว่าได้กลับมาบ้านเพื่อน
อันนี้เด็กรถ
อ๋อ
โอ
ครับ
ลูกเล่าของกระเจ๊สามตัวโต
้ ค่ะ
อาจ
เด็กรถ
นะคะท่านผู้
จะมาบ้าน
มาจอด
ชมเนาะ
เลขที่ก็ได้ครับ
เขาไปหาบเรา
ก็คือโดยคืนว่านนี่คุณแม่ไปเอาบุญนะคะอยู่บ้านปะกุงนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนี้สิให้ลูกไปรับกลับขึ้นกลับมาเรือนบัดใดนี่ฝันมื้อคืนฝันว่าเพิ่นเย็บ
เอาเงียบขันบักเบนขันหมาขันบักเบนมาเฮ้ยมาเบิงผลมา
ค่ะ
แลนลงไปเบิงงามงามมันเป็นทีเลย
งามแม่นบ่คุณยาย
งามเนาะ
งาม
อยู่
เป็นคนใดที่เพิ่นมาเย็บนั่นครับผม
แต่ก็โมเองนี่ล่ะ อยู่ทางตะวันออก
เพิ่น เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะคุณยายเนาะ
โอ้หมู่คุณยายเองเพิ่นเย็บขันมักเบนมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอิ้นไปเบิ่งสี่มุมสี่แจเนาะค่ะเนาะ
พอก็แล่นลงมาแต่เหือน
ค่ะ
มาเฮ้ยลงมาเบิงงามเขาเห็นขันหมากขันบักเบนผลว่า
สี่สี่แล้วเด้
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อคุณยายได้คิดว่าน่าจะมีเลข4
สี่สี่แล้วเด้
มันเป็นสีแก่จริง
เขากันก็เลยถูกพอดี
อืมสี่เหลี่ยมสี่แจ
เอาคุณยายบอกให้ฟังแหน่มื้อนั้นที่ไปจุดธูปเสี่ยงทายอยู่ ต้นกอกหน้านางขาวนั่นคุณยายเห็นเป็นเลขตัวใดครับมื้อนั้น
ก็เห็น37ทีเดียว
37แม่นบ่
37
เอา4ไปใส่นี่ก็สิเป็น437จังซี่บ่ หรือ 374
เห็นตัวเนาะ เห็นตัวเนาะ
ครับ <chuckles>
จากแล้วแต่
ถ้าเป็นเขาตีตัวใดแม่
ตัวเก่าบ่ครับ นั่นตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
คันมักเบน
อันนั้น
ฝันเลย
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เบา
ตัวเก่า
อืม
อืม เนี่ยคุณยายคือว่าฝันว่ามีว่าได้อุ้มเล็กน้อยนี่ถือว่าเป็นบ่เลข
ถูกได้ของพันอู่ได้หน่อยมีคอยบริอู่ที่ล่ะ
จากที่เรา
อ๋อบ่ได้อุ้ม
อืม
คอยบริอู่
แต่ว่าฝันว่าได้ขันหมักเบนได้เบิ่งขันหมักเบนงามๆเนาะค่ะแม่เนาะ
ขัน
อืม
แล้วก็ได้ไปเอาบุญ
หมากคนว่า ยิบขันหมากให้คนว่า
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเลขอยู่กุฏหน้านางขาวกุฏนางขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะมีเลข4เข้าไปนำก็คือ
เนาะ
คงได้ไปหมองเก่าเนาะได้ไปบ้านเก่า
3
ครับ
374หรือว่า437นะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นบ้านเลขที่ของคุณแม่28/1คันแม่นมารวมๆกันนี่ก็เป็นเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ281นะคะท่านผู้ชม281 ตามที่
28/1เป็นบ้านเลขที่ครับผมท่านผู้ชม
อายุคุณยายจักปี
แต่ว่าอยู่หน้านั่งขาวที่แม่คุณแม่หนูขายไปจุดได้37แล้วก็ฝันว่าหมู่ให้เอิ้นมาเบิงเป็นกระทง เย็บไปซี่แจแม่คุณแม่หนูขายได้ว่าเลข4แน่นอนมีแน่นอนเลข4ก็เลยจับไปใส่เป็น437หรือว่า374จังซี่เนาะคุณยายเนาะ
อืมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
คุณยายอายุจักปีล่ะครับ
ฮะพอซอ88มันก็บ่มัน78แม่นบ่
78 ปี
แม่นบ่
แปด
จังว่าเด้อครับพอเทือง
พอซอ 88มันก็ถูก แต่ที่78ก็นะบ่แม่นบ่
88
พอซอ
เดี๋ยวนี้6
70
เดี๋ยวนี้หก
66
แม่นอยู่บ่
78ปี
78ปี
เดี๋ยวนี้หก
78ปีครับ
เนาะแม่นเนาะ
ครับผมแม่นครับ
อ่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะ
ครับ
สิมักบ้านเลขที่ก็เป็นคือจังพระเที่ยงบอกไปล่ะคือ2 28/1ถ้าอยู่ต้นกรอกนะครับผมเนาะอยู่หน้านั่งขาวก็คือ37แต่คุณยายฝันเพิ่มอีกเลขตัวหนึ่งก็โอ้จักว่าจะไปใส่หยังก็จับไปใส่
บ่ได้ลอกหมอนกระดาษลอกแม่ให้มัน บ่ได้มองหมอนกระดาษให้มันจับ ลองตัวนี้ให้มันจับ
437ก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะหรือว่าท่านผู้ชมว่าโอ้บ่มักกะเอาแต่37ก็เอาแต่
เขาเธอบ่จับ ไปถ่ายคลิปนะแม่เนี่ย
281จังซี่ก็เอาเนาะครับผมเนาะ
เอาแนว
บ่ได้ม่วน
นะคุณยายเนาะ
ครับ
มันลองจับ
ขอบคุณหลายๆครับคุณยายค่ายขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่หนูข่ายค่ะท่านผู้ชม คุณแม่หนูข่ายนั่น หลังจากที่ไปขอเลขมาเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันเห็น ว่าเขามาหยิบกระทงให้สี่ทิศ คุณแม่ก็เลยเอาเลข4มาใส่เลข37ที่ไปขอมาได้ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนก็ขอได้06เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณแม่กับบ้านเลขที่28/1อายุ 78 ปีค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมี 3 ดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวนี่มีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับเบาแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ